สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนิกซาร่าคือกันเนาะวันนี้เราก็จะไปใส่อันนี้นะพี่น้องใส่เบ็ดกบเนาะ
ใส่อันนี้ <laughs> ใส่เห็ดก็
ใส่เบ็ดกบเนาะพี่น้องกับแม่เนาะนี่เราเอาธงใส่ธงยางเนาะเพราะว่าเราบ่อยากจับขี้กระเดือน อันนี้เหยื่อมันนี่เราเอาขี้กระเดือนนะพี่น้องใส่เดือง
ใส่เดือน
เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกบแล้วก็เบ็ดปลาน้ำเนาะอยู่น้อง ตั้งแต่บ่ถือกบก็เอาปลา
<laughs> ก็ได้มันตื่นกันกว่าเอา
ตอนนี้ก็ เวลา5 โมงเนาะ5 โมงปลายแล้ว คือ6 โมงเลยแหละ ไม่ใส่แค่ได้ไหม
โอ้ยน้ำบกไปแล้วเนาะแถวไหหน้าเนาะ
แม่ใส่หวังได้ไหม
พูดแล้วทางหัวน้องพูดแล้ว
ใส่แต่หัวน้องใช่ไหม
เออใส่หัวน้องแล้วก็ แถวขางป่าแถวนี้ดิ
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่ข้างป่าเออไปเบิ่งดู
ว่าเขาเคยใส่ที่มาขางป่าก็ลกว่า
บ่มันมีน้ำ น้ำขอนๆนั่นดิ เขาน้ำ ไหหน้านะเขา
เบ็ดนี่กะ30 หลัง
บกเบิดแล้วเนาะ
มือแรกก็ไม่เงียบอยู่ว่าแม่
เออพี่
ใส่แล้วจืดเลยได้ไหม
<laughs> ใส่แล้วผัดบ่จือบอนใส่ได้บ่
เหมือนมือแรกมัน
มะขามอันน้อยเฮานี่บ่ดกเนาะปีนี้
มีอยู่วะนี่
ฮะมีอยู่บ่หลายบ่ดอกอัน หล่นเบิดไปต้มไปโง่นอยู่ตอนน่ะ
แม่เสียบบางกลางมันวะเนี่ย
เออ เพราะวางกลางนั่นแหละ มันแห้งบ่ได้น้ำ
ต้องใส่นะต้องใส่บางมีหน้าบ่แม่ บางเปียกๆนะบ่
เออใส่บอลมีน้ำน้ำขอนน้ำยังเลย โอ้ยหญ้าแถวนี้บ่ได้มาโกไปให้งัว นี่บกเบิดเลยแถวนี้กะ
ไม่ได้มีค่ะเป็นได้
มีบ่เออใส่แถวตีนดิ
แค่นี้เนาะ
เออย่องเลย ย่องเห็ดล้านมัน
ยองอยู่ข้างหน้าบ่
บ่พี่มาสน นี่ เด้อ
เออยองมันนะ
ย่องล้านมัน กวดขึ้นมาหน้าขึ้นมาใส่ในย่องย่อง
นะอย่างนี้
เออ พี่วางเทิงอยู่เฮ้ยถ้าไปจะไปใส่แก้ม
เนี่ยเฮ้ย เสียบกันเด้อพี่น้องมานี่ ฮากะสีเคย
คือบ่หอยใส่แค้นนะเบ็ดนะ พี่ย่องหอดพุก
<laughs> น่าเสียบเลยนะ
เพราะ
มันอดึกอดึกนะหาเหงื่อ นะคะลูก
เดี๋ยวพาลูกอยู่นะอ้าวแพงไปอีกแล้วบัด
ก็ขึงเลยวะ
เออ
อย่าติง
เอา
อย่านะ <laughs> อย่าฮะนี่นะ
ยันขี้กระเดือนมาอยากใส่เบ็ดกบบาดนี่
อยู่ไหม
โอ้ย
มันอยู่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <laughs> สามีคอยขี้กระเดือนก็บอกให้กระเดือนอยู่เอาคอเข้าไปลึกๆกว่าเบ็ดเด็ด
เลิกอยู่เลยแม่
ให้มันโซ่ทุนมันพุ่น
เราต้องล้างมือดีๆด้วยนี่ เอาไหน โทษเลยนะฉันนี่
เอาพ่อแล้วก็เสียบ
ฮ่า เสียบนี่ป่ะแม่
บ่ผู้เสียบอยู่ให้หน้าผู้
เออปีนมาในนี้
เออปิ่นให้มันมองล้านมันนี่เด้ปิ่นแต่วันนั้นมัน เอาเด้เป็นยังไงแท้
นี่เด้กามันนี่เด้พ่อบ่ทำนี่
เหตุได้บิดแรงแสงอยู่ก็เสียบให้มันเที่ยงดีกว่า <laughs> โอ้ย
เออนะ
เออ แน่นอยู่บ่เลย
มันดึงกันสิไปบ่แม่
อ้าว มันกระโดดแล้ววะเฮ้ย
แม่นอยู่
ไป
ไปทางใหม่แล้วพี่น้องวันนี้โอ้ยเฮาก็สิเคยใส่เด้
ลูก
เฮาเคยใส่เฮาบ่ได้ใส่ดอกเฮามาตอนน่ะมาใส่นะมากับอ้ายตอนยังน้อย
ห้อยใส่แขนนะ
น้ำอ้ายตอนยังน้อยก็ได้
ให้นี่เด้มีบ่
ไหนนะนี่
บ่มีน้ำเนาะ พูดไปให้แคมป่าท่านอย่างหรอกไป
นี่ได้ไม่เอาเลยนะสุดนี่
บ่เลยเฮ้ย เอาไว้ให้นี่
คนละหายบ่5 กิโลไม่หายนี่ก็มีนะ ยัง นี่ได้ปะได้ปะ โอ้โหโอ้โห
ข้างหน้าโลดคุณขางข้างหน้า
นี่นะ
เออ
ได้ปะ
ต่ำโพด
สั้น
ยับเข่า
ๆ ได้ปะ
เบิ่งปลาเบิ่ง
อย่าตีนก่อน
ต่ำแล้วก็ยามัน
มาตามแล้วค่ะ
แม่ใบหอยใส่แขนนั่น
โบ
ไปได้กระโปรงคันเบ็ดลงบัดนั้น
เอาตัวนี้มันคือบ่มีอันนะแม่
บ่มีหยัง
บ่มีลูก
บ่มีลูกไงได้บอกไป
ไม่ใช่อะไรลูกมันรูดบ่
โอ้ยจากกันโตมันเด้มันเกี่ยวกันนั่นเด้
บ่มีเบ็ดก็บ่มีลูก เกี่ยวกันนะขัดออก ได้ แป้งตัวนี้ก็เด้อ
นั่งกอขี้กระเดือนนี่พี่น้อง บ่ได้ยืนนะ <laughs> คันเบ็ดพองลงนั่งกอขี้กระเดือน
มันเหมือนเลย คนบ่เคยเนาะพี่น้อง คนบ่เคยใส่เว้ย นี่ ได้แล้ว โอเคบ่แม่
โอ้ย บ่เห็นแล้วนั่งบังอยู่เนาะ
เด่นนะ
เออ พอแล้ว
ได้ โอ้ย
เอาน้ำกรวดน้ำขึ้นมาใส่แล้วก็ยองยองยองมันจังเป็น
ได้ปะ
ได้แล้ว กองโก้ใส่รถ
นี่ได้กู
เอาก็ยืนขึ้นกองโก้ใส่ไปบ่ได้ก็นั่งลง
ไม่ บ่เคย มันเคยนั่ง เอาแนวนี้บ่แม่ หาใส่ครั้งแรกนี่ บ่เคยใส่ตอนยังน้อยนะ มีแต่ไปนำอ้ายไปเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่จักเทื่อ
ก็บ่จื่อบ่ละเขาใส่ซะ
ก็เสียบนี่แหละ
แน่ ไว้การเบ็ดไปตามคันนาน่ะ เออ บ่เสียบวางปู วางมือ วางมือข้างนั่นน่ะ แต่มันหวยมา เออ
ได้ปะ
สั่นโพด ต่ำโพด ยับเข้าอีก กล้วยตัวเล่ตัวเล่นอยู่
ได้ปะ
เออ
สูงโพดบ่จังนี่
บ่
ไปทางใดแม่
แถวนี้น้ำคือสิบกเบิดเนาะ ก็ลงไปใส่ในห้องน้อยจะได้เนาะ ก็ย่างไปน้องบัดนี้ไป
พอดีค่ำมืดเลย พอดีค่ำพอดีมืด
ในนี่ได้บ่ใส่บ่
มันหก
เด็กจะใครใส่นี่
บอกเกอร์บ่จักมือคืนนี้นะเนาะ
คืนนี้
เอามาเห่าค่ะดิ
เอามาเห่ากับเขาหาเห็ดนะคะ
มันห่อวางได้ นี่บ่
บ่ มีน้ำแต่อยู่ห้องพุ้นแล้วพุ้น ใส่อยู่ข้างไฮ่นาเฮาพุ้น แล้วก็ไปใส่แถวข้างนอกเฮาพุ้นแหละ ใส่เบ็ดปลาไปนำ
พอดี พอดีหน่อย
เบ็ดกบนี่ เบ็ดปลานี่ เนี่ยมีแต่นี่บ่ได้หัวมาผูก มันได้นี่มองเข้าใส่นี่ ให้หน้าเฮานี่ เห็นแต่ลานมันได้ในน้องได้ขางน้องน้ำโบกไว้แล้วนี่
บ่มีน้ำได้ หาได้เนาะ เด็ก
ที่นี่เห็นตัวสุดท้ายเออ
แล้วมัน ใส่แต่ผู้ปีนมาบ่แม่
ใส่ข้างได้ก็ได้ให้มันถือลานมันเสียบรถ ขี้กระเดือนกล้วยตัวเล่ตัวเล่เนาะ
น่ะ
อ้าวลงน้ำเลย เอาอวยขึ้นมาได้พี่ตี
จะจิหัวอยู่ไหนแอบ ได้บ่
พอแล้ว
ยังบ่ได้เบิดซ้ำพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ทางน้องแล้วบัดนี้ เปลี่ยนให้อีเมใส่มันจังไวเนาะ
ไป ย่างไปก่อน
ครบเลยแม่
หาแท่นี้หลายเนาะ
ครบเลยแม่
5 minutes later.
มาใส่ทางน้องแล้วพี่น้องโอ้พอดีขำมืดเลยผม บรรยากาศยามไห้ เอ้ยยามแรงเนาะ เปลี่ยนกันเลยแบบนี้ให้อีเมใส่เพราะว่าใส่มันสื่อสาเพิ่นว่า <laughs> กระปุกของโคเลย
ห้องแล้ว ว่าเห็ดตะกร้อ
แมงม่วงก็ห้องเลย
เห็ดคือยามดำหน้าเนาะ โอ้โหไปข้างไหนจะไปเสียบเบ็ดปลาเนาะ
ทางไหน
ข้างไหน
ใส่เบ็ดปลาต้องใส่ลงน้ำด้วยแม่
ก็ใส่ลงน้ำ
อยู่กลางน้องหน่อยพี่น้องอันนี้เขาเขากะ งามอยู่ในน้องกะ เดี๋ยวใส่เบ็ดปลาแล้วบัดนี้ พ่อว่าแม่เบ็ดกบนี่
ลอยไปมันสุดในบ่องนี้
ใส่มันไปมันสุดแล้วก็พ่อเนาะ เอาใส่เบ็ดปลา โอ้ยยำขาวแม่
เขาหนกเข้าอะนะ
แม่นบ่มันคือเกิดเอง
เกิดเองแล้วเขานกเขา
คือเกิดเป็นกอแท้ซะ
เป็นโกง โอ้ยกระเดือนซับกับนี่
เย็นอะลิ้นทำไมลมคือฝนจิมาเด้อนะแม่
ฝนตกมาจาก
นี่เนาะ เฮากะใส่แล้วเรียบร้อยเนาะ เฮากะสิเมือถ่าเบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อแลงเฮาสิมาเยืองเนาะ วันนี้ <laughs> มาเยืองถ่าเบิ่ง บาดมาเยืองเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ เพราะว่าประมาณ 2 ทุ่มเฮาสิมาเยืองเบิ่งเนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ เฮาจั่งสิมาเยืองเบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะ เฮาใส่นี่ก็บ่ได้หลายหลังดอกเนาะพี่น้อง สิมาเยืองกับแม่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย